จีไรยุ
เฮ้ย
เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยยังกินอีก
Smile Today.
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้
นะคะทุกคน เราจะมากินมาม่าอะไรไม่รู้นะคะในห้องทำงานของพี่
มาม่า นี่นี่นี่มีชื่อมีชื่อฮอกฮอกคุ
ฮอกคุป
ฮอกคุ นี่นี่นี่ครับ
นี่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 นะทุกคน
ภาษาอังกฤษ H O T ฮอกฮอต
นี่
ฮอก ฮอก
ฮอต
ฮอป
คุป
ฮอป ช่างมาเถอะครับ
เราจะมากินมาม่าในห้องทำงานของเขา
เออปกตินี่พี่เขาจะไม่ให้กินอะไรในห้อง
แล้ว ใช่ใช่ใช่ วันก่อนเกียวกินอะไรนะแบบเฮ้ยกินไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ่ะทุยอะไรโรปีดี้อ่ะ
เฮ้ยอ่า
นี่นะทุกคนมามาม่าอันนี้นี่มันจะเป็นแบบที่มันไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะทุกคนแบบมันโคตรสุดยอดอะครับ
ใช่ใช่ very good ครับ
นี่เดี๋ยวเราแบบจะมาทำกันเลยเออจะมาอันนี้
จะมาทำอะไรอ่ะ
<laughs> จะมาอันนี้เลยนะคะทุกคนนี่ จีไรยูอยู่คนละคือจอลีอย่า
อย่ามาลุกไว้แหละที่เนี่ยบอกว่าไว้เนี่ย
อ๋ออีนี่นะนี่นะทุกคนนี่มาม่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยเนาะ
ได้เลยครับ
ใครเรียก
ไหนคนเรียกฉัน
ใครอะทุกคน
ยอมว่าแต่ที่จะเดินหมายจะเลยให้ว่าจะเดิน อ๋อดู เอ๊ะ
มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
เฮ้ มาต่อมาต่อเฮ้
เอ๊ะ
ได้เต็กเลยนะเฮ้ เฮ้ เฮ้
อย่าอะไรลูกพี่อย่าพอเลยมาม่าหลอกมาเย็นนี่นะทุกคนโอ้ย
มามา
ยังไม่ได้ดู
อะไรอยู่
นี่นะทุกคนมันจะ
โอ้ ว้าว
เว้
ว้าว
ว้า
โอ
ว้ ช้อนอะทุกคน
โอ้ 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 โอ้
냐 เย่
เย
เย่
ตาบูตาบุเอ
เย่
เอ
เย่ ไม่ได้เลยพี่แต่
นี่นะทุกคนอันนี้ก็คือช้อนนะคะอันนี้ก็คือซ่อมแซมนะคะ อันนี้ก็คือสีดำๆอะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็คืออะไรนะเชื้อรานะทุกคน
ฮะ รีวิวแม่มูนอเดินนะรีวิวแล้วเชียร์ลาวหรอ อ๋อพูดแหละ
อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นเห็ดเนาะ
ใช่ใช่
นี่ นี่ดูเห็นปะ อ่ะอันนี้ก็คือเส้นมาม่าปกตินะทุกคนส่วนอันนี้ก็คือจานนะคะ
ถ้วยยะ
ถ้วยถ้วย อันนี้ก็คือถุงร้อนนะคะทุกคนนี่แบบเราเราจะแกะแบบนี้เลยนะคะ
เออว่ะ
นี่แบบอืม
กระดาษเช็ดชู่
มัน
กระดาษทิชชู่
มัน
อ่ะเช็ดหน้าหน่อยเช็ดหน้านี่
ไม่ได้ดมนี่เราก็จะเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำก่อนนี่นะขั้นตอนการทำมันก็จะอยู่ตรงข้างซองของมันนี่นะทุกคนนี่
นี่รีวิวจากสปอนเซอร์ใช่ไหม
ไม่ไม่มีสปอนเซอร์อันนี้ไม่มีอันนี้คืออยากกินเฉยๆนะทุกคนแค่อยากลองกินนะว่ามันแบบจะเป็นยังไงมันจะต่างกับอ่ะสิบห้าบาทหกบาทยังไงเนาะ <laughs> นี่นะเดี๋ยวเราจะมาทำตามขั้นตอนพวกนี้เลยนะคะพี่เดพี่เดพี่เด
ใช่ครับ อ๋อช่วยช่วย พูดได้ดิ
ขอน้ำหน่อย น้ำมา
มานี่
อ่านี่นะ
สปอนเซอร์น้ำเป็ด
น้ำเป๊ปซี่
อันนี้นะประปาธรรมดานะไม่ใช่น้ำประปาสิมันเป็น
น้ำประปาเลยฮะ
โอ้ทุกคนผงมันจะแบบเหมือนทรายนุ่มๆอะไรไม่รู้เนาะ
มากินดู
อีมันอีมันเสบ
โอ้ โอ้ไม่นะ
พี่เอ๊ะตาตาตา โอ้ อะไรไม่รู้เว้ยโอ้โห
ดีนะที่ไม่ได้เป็นถุงตด
นี่เราก็จะใส่แบบนี้นะขั้นตอนการทำมันบอกอย่างนี้นะ
คืออะไรครับ
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับ
ใส่แบบนี้ อืมเดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้ก่อนใส่มาม่านะทุกคนนี่
อันนี้สี่สิบห้าบาทเหรอ
ใช่อันนี้เหมาะกับที่
เนี่ยเนี่ยได้เนี่ย
อืมอันนี้เหมาะกับสำหรับที่เราจะไปเข้าป่าอะไรแบบนี้นะทุกคนนี่
ใช่ใช่เวลาเราจะไปเที่ยว
ไม่ สำหรับไม่มีหม้อต้มน้ำ
ดอย ใช่ใช่ใช่ก็
ใช่แบบเราเข้าป่าไม่ไม่อยากก่อไฟอะไรอย่างนี้นะทุกคนแบบสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
ใช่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  ใช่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 
นี่ก็จะใส่เห็ดนะคะ ทุกคนนี่เห็ดจะเป็นแบบนี้นะนี่อันนี้ก็คือซอสนี่อืมโอ้
อืมอืม
อ่า
อื ม
อู้
เดี๋ยวเราก็จะมาอะไรนะใส่น้ำร้อนใช่ไหมเอ๊ะใส่น้ำร้อนเลย
ใช่ครับ
ฮะ
นะใส่น้ำธรรมดานะทุกคนนี่อืม
น้ำน้ำธรรมดาน้ำเปล่าน้ำเปล่า
มาดูกันว่า
ไม่ไม่น้ำร้อนนี่เราจะใส่น้ำธรรมดาเลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้คือน้ำเย็นใช่ไหมเอ้ยน้ำทับน้ำปกติใช่ไหม
ใช่
อู้
ใช่
นาวี
เฮ้ย
เว้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนไม่เว้ยโย่เฮ้ยเย้
ปิด
โอ้โห เฮ้ย
ปิดฝาดูปิดฝาเทน้ำเทน้
เฮ้ยเฮ้ยปิดฝาปิดฝาเทน้ำเว้ย
อากาปูได้หรือเปล่า
ำดีดี
เว้ยเว้ยมันจะเกิดระเบิด
อ่ะพูดอะไรนี่ป่ะพูดอะไรนี่ป่ะ
อืม
อีก็หลบเลีย
เกียวทำผิดขั้นตอนนะแบบเราต้องเทน้ำก่อนนะคะแล้วก็ค่อยใส่อันนี้อ่ะเราก็จะมารอกันสิบนาทีนะคะไป อ่ะทุกคนวันนี้วันนี้อะไรโอ้ช้อนถ่ายหนึ่งอันอ๋อ่
นี
อ่ะตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเอ๊ะไม่ใช่อ่ะ
ส้มตำไม่
มา
มาม่า
เออมาม่าของเรานะคะก็ได้สุกร์เสาร์อาทิตย์จ้าค่ะพูดแล้วนั้นอืมโอ้มันอี
โอ้
เดี๋ยวเกียวจะลองมาชิมเห็ดนะนี่นี่นี่
อืม
เอามาการ์ตูนในละครได้ทุกคนเนอะ อืมอันนี้เนี่ย อากู อือมันร้อนจริงๆเลยนะทุกคนแบบสุดยอดเจ๋ง
ไม่ได้กูเลยนะครับ
ว้า
เฮ้ย เนี่ย บอกหลายครั้งแล้ว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันหกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย คือมดมันขึ้นมันเป็นที่ทำงาน คือบอกทำไมไม่ฟังดู กินอะไรเนี่ยเนี่ยยังจะกินอีก อืม บอกหลายครั้งแล้ว เนี่ยยังกินอีกอันไหม เออ เนี่ย บอกทำไมไม่ฟังเนี่ยมันคือห้องทำงานเนี่ยมันคือที่ทำงาน บอกแล้ว เนี่ยยังกินอีก
เฮ้ย
มันอะไรอ่ะ ห้องเพื่อนเนี่ยทำความสะอาดเลยเนี่ย อันนี้ออกไปกินข้างนอกนะ เออถ้ากินพวกขนมอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไร ตัวเกิดไม่ได้เป็นคนหู บอกหลายครั้งแล้วเนี่ยเอาไปเก็บด้วยนะ
กูไม่กินแล้วนะ
อืม บอกแล้วไงลูกพี่ไม่กิน
คุณบอกฉันตอนไหน คุณก็กินกับฉันเมื่อกี้
ดูอันนี้
เดี๋ยว
ดูลูกพี่ขว้าง ดูดูเนี่ยภาพเมื่อกี้โอ้ดูโดนโน้ตบุ๊กอะไรโอ้โห
กินซาตุนอแล้วจ้ามาเลย
ดูแก้วน้ำแตกเลยครับนี่นี่โอ้โหน่าจะโมโห นี่ครับ
แก้วแตกเลย
แล้วก็มีอะไรเมื่อกี้เตะเก้าอี้หรือเปล่าเมื่อกี้
โน้ตบุ๊กพังไหมเนี่ยโน้ตบุ๊กพังไหมเนี่ยโดนไหมเมื่อกี้
นัด สับแต่ซูเฟซับี
อ
เป็นไร
อีกาบะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรน่าจะไม่เป็นไร
เมื่อกี้นี่ดูกีตาร์ผมเนี่ยมันดังกุกลากลาตุกลูทางโอ้โห
รู้จักอารมณ์พี่ยังรู้จักอารมณ์พี่ชายยัง ก็บอกแล้วแต่ก่อนจะถ่ายคลิปนี้ก็บอกว่าให้กินที่ข้างนอกก็ได้อย่ากินข้างข้างใน
ไม่มีคิดว่าพี่เขาจะ
ใช่เหรอนี่
อี
โอ้โห
เมื่อกี้ยังไม่แตกเลย
ใช่ทุกคน
แตกเลย อารมณ์ไวเบสวนนะครับนี่
โอ้
โอ้
อารมณ์พี่ชาย
จีเราไม่น่าทำแบบนี้เลย
ใช่ใช่
ดูสิทุกคนแบบเกียวแบบเกียวไม่รู้แล้วว่าเกียวทำอะไรลงไปนะทุกคน
มันยังไม่รู้ตัวอีกแล้วมึงทำอะไรลงไป
ก็ไม่คิดว่าแค่จะถ่ายคลิปเฉยๆไงไม่คิดว่าพี่เขาจะโกรธแบบนี้ไง
ใช่ใช่
คิดว่าแบบน่าจะกินนะ <laughs> คนนี้ตัวดีเลยตัวดีอ่ะโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ดูดูตาก็
ไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะ ก็เกียวก็จะไม่มากินอะไรที่ห้องนี้แล้วนะคะแบบ อ่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายนะคะ ไปค่ะ